เวลาที่คุณคุยกับลูกค้านะครับ แล้วลูกค้าไม่ยอมซื้อสินค้าคุณหรือว่าปฏิเสธคุณเนี่ย คุณเคยเก็บสถิติไหมครับว่าทำไมลูกค้าถึงไม่ซื้อคุณ คุณเคยเอามานั่งดูไหมครับว่าจริง ๆ แล้วลูกค้าไม่ซื้อเพราะอะไร ถ้าคุณอยากมียอดขายเพิ่มขึ้นนะครับ คุณต้องทำการบ้านเรื่องนี้ให้เยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นคุยต่อหน้าอย่างเงี้ยอย่างที่ผมกำลังคุยกับคุณอยู่เนี่ยหรือว่าพิมพ์แชทกันเนี่ยคุณต้องทำให้ลูกค้าพูดออกมาเยอะๆครับว่าจริง ๆ แล้วอ่ะลูกค้าต้องการอะไรกันแน่ ยกตัวอย่างเช่นนะครับลูกค้าที่ไปซื้อสว่านเนี่ยลูกค้าจริง ๆ แล้วเขาต้องการสว่าน หรือต้องการรูที่เกิดจากการเจาะของสว่านพูดง่ายต้องการผลลัพธ์ของสินค้าหรือต้องการสินค้า คุณต้องอ่านให้ออกโอเค ถึงแม้ว่าเราจะรู้แล้วว่าจริง ๆ แล้วลูกค้าต้องการอะไร แต่ลูกค้ายังปฏิเสธเราอีก ยังไม่ซื้อสินค้าเราอีก มันเป็นเพราะอะไร เรื่องนี้นะครับคุณต้องเก็บสถิติด้วย คุณต้องเอามานั่งเขียนด้วยว่าลูกค้าปฏิเสธ เพราะว่าอันนั้นเพราะว่าอันนี้ผมยกตัวอย่างเช่นของผมนะครับของผมเป็นโรงเรียนสอนอาชีพเนี่ยจะมีว่าที่ลูกค้าที่เป็นนักเรียนเนี่ยหลายๆคนที่ถามว่าผมอยู่ที่ไหนต้องการจะมาเรียน แล้วผมก็ตอบไปว่าอ๋อผมอยู่ที่นี่ครับแต่ว่าเขาอยู่คนละจังหวัดกับผมเนี่ยแต่เขาต้องการเรียนถ้าผมตอบว่าอ๋อที่จังหวัดคุณน่ะไม่มีหรอกผมไม่ทายว่าว่าที่นักเรียนหรือลูกค้าเนี่ยเขาจะตอบว่าอะไรเขาไปเลยครับเขาไม่คุยต่อเลย แต่ว่าพอผมเจอแบบนี้บ่อยๆเนี่ยผมก็เอามาดูว่าเฮ้ยเราจะต้องตอบแบบไหนให้ลูกค้าเขามาเรียนกับผม ผมก็ลองตอบไปหลายๆอย่างครับจนสุดท้ายเนี่ยผมมาเจอกลยุทธ์ที่ประมาณว่าลูกค้าเป็นอะไรเราต้องเป็นให้มากกว่า ผมก็ตอบไปว่าอ๋อคุณอยู่จังหวัดนั้นใช่ไหมครับแล้วไกลใช่ไหมเนี่ยเยอรมันอิตาลีฝรั่งเศสฮอลแลนด์เขายังบินมาที่ประเทศไทยเพื่อที่มาเรียนเลย แล้วคนที่จังหวัดคุณเนี่ยก็มาเรียนกับผมเกือบทุกอาทิตย์เลย ถ้าจะบอกว่าเราสองคนอยู่ไกลกันเนี่ยอิตาลีเยอรมันฝรั่งเศสไกลกว่าไหมครับพอผมตอบไปอย่างเงี้ยคุณรู้ไหมครับว่าปฏิกิริยาของลูกค้าน่ะเป็นยังไงเขาคุยต่อจนกระทั่งเขายอมโอนเงินมาจองคอร์สเรียนนะครับเพื่อที่จะมาเรียน เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าปฏิเสธเนี่ยคุณอย่าปล่อยผ่านนะครับให้คุณทำสถิติดู แล้วหาวิธีแก้ดูว่าทำยังไงถึงจะเปลี่ยนจากที่ลูกค้าปฏิเสธเป็นตอบโอเคได้ ตลอด 10 ปีที่ผมทำธุรกิจมานะครับ ลูกค้าผมแทบจะ 100%มาจากออนไลน์ ผมตอบแชทลูกค้าไปแล้วกว่า 100,000 คน นักธุรกิจท่านไหนที่อยากมียอดขายเพิ่มขึ้นด้วยออนไลน์ แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงปรึกษาผมได้นะครับ ผมบ๊อบบี้พ่อมดออนไลน์